นึ่งข้าว ไม่ได้มาข้าวเหรอคะ อุ่นข้าวเย็นบ่ อุ่นข้าวเย็นเด้อจ้า ยามมื้อเที่ยงเขาจังนึ่ง แล้วคุณตา อาพริก อาพริก เช้าแล้ว นี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง อย่าฟ้าวมาเด้อ ขี้อยู่ ใส่ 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 มันกำลังออกดิ คือขี้มัน มันออกเก็บหลายเทื่อแล้วติ
เห็นไหม
พู้นพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พู้นนะ
เจ๊อ๋อแล้วก็ไต่ไฟเก็บอยู่ข้างล่างซื่อๆ ครับผม
บ่เก็บเลย ถ่ายซื่อเลย เร็วๆ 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 มาเก็บ มาเก็บ
ได้เก็บอยู่ มันมีหนาม
เก็บได้ปอกูบ่เก็บได้ตัวไหน
เห็นบ่
คือเอา
ไปต้มน้ำ เอาเก็บบาดนี้พี่น้อง เออ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเด้นี่ เออ สิหาว่าเก็บเห็ดก็บ่ถ่ายให้เบิ่งแน่ ก้อยเรืองแสน อันจะได้มาถิ่นบ้านเกิดเจ้าเพิ่นว่า เห็นบ่เพิ่นว่า แต่มันดอกน้อยดอกหลาย
หลายแม่
หลายอยู่บ่
ไปเอาเสียมมา
อันนี้คือเห็ดปวกอีหยังนี่
เห็ดปวกจิกนะก่อน
โอ้ อันเห็ดปวกจิกนี่ อันใหญ่ของเห็ดปวกไก่น้อยเลยเนาะ <laughs> พี่น้อง
เดี๋ยวย่าไปเอาเสียม
เอา คือบ่ดึงเอา
โอ้ย มันมีหนามน่ะ
ติ พี่น้อง พี่น้อง อยู่เมืองนอกก็ไปเก็บคือกัน เห็ดเผิ้ง
อุ้ย เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งเขา มีแต่ผู้ขาทอกำปั้นพี่ ตัวนั้นน่ะดอกสองดอกนี่เต็มหม้อแกงแซ่บ
แม่นอยู่ดอก
นี่นะ เดือนนี้กับเดือนหน้านี่กำลังสิออกนี่
แม่นะก้อยสิมาเมื่อใด สิมาโดนอยู่
28 29 นี่ละ
โดนอยู่
วันที่ 28 29 นี่มา 28 มื้อ พี่น้อง พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
อืม
พี่น้องนี่นะ ไปพุ่นก็เก็บเห็ด มาพี้ก็เก็บเห็ด
อืม
ดอกน้อยคือเห็ดหัวหญ้านี่พี่น้อง เนาะ
แม่น
เห็ดหัวหญ้าเหรอวะ
เห็ดปวกจิก มันบ่เห็ดปวกใหญ่
เห็ดปวกใหญ่เนี่ยมันจังหวาน ตอนไปเก็บอยู่ทางอันพุ้นนะ
เห็นบ่ เฮาไปเก็บอัน
ไปเก็บอยู่อันทางบ้านหนองไหลนั่น โอ้ย พ่อใหญ่นั่นเราเอามา เห็นบ่พี่น้อง ผู้ตาดีเห็นบ่
เอาละบ่ ยุ่มนี่ก่อน ยุ่มนี่ก็ยังอยู่ ไปบูอยู่นี่ที่มื้อนั้นได้เครื่อง
โอ้ย บานเบิดแล้วพี่น้อง
มันบาน
เออ
ดอกจูมันเฮาก็สิเห็นเลย
บ่เห็นที่มันพ่นขึ้นมา เพราะว่ามันดำๆ จอมันดำๆ เห็ดปวกอันนี้สมัยตะกี้เก็บทั้งหน้าสะเมกได้น้อยๆ นั่นบ่
เห็นว่าจะหาพากัน
ลูบเอาเด้นั่น เพราะว่า
อายุหานะ
คันเฮาบ่ลูบเอา ลูบเอาส้นตั้งแต่ปลายจอมัน
ข่อยลูบเอากับข่อยเล็กมีแต่จีใหญ่ๆ
คันมัน แม่น ลูบเอา บาดนี้อันมันตำหลังมือเฮานั่น ทั้งบ่อนหันกับบ่อนหน้าสะพูนั่นนะ
มันจะค่อยแกงแซ่บ
ลูบเอา คันบ่สั่นมันก็บาน ที่เที่ยงๆ เนี่ยมันก็บานแล้ว
เป็นมื้อเช้าเฮาเห็นอันนี้อยู่ มันยามอันนี้
โอเคจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เก็บเห็ดเก็บหาวกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดหน่อยๆ นี่แหละ แต่ว่าหันเอิ้น พอมันม่วน
อันเก็บมาให้เขาแน่
สิอีกยุ่มหนึ่งนะปอ เอาเสียมมากินเลย
อีหยังลูก เออ อู้
นั่นเห็นบ่ กีมเราเด้
เอาเหียล่ะ
เอา
พี่น้อง
แม่ไอ้กิ๊ก
เอาเพิ่นมาเก็บเงิน
บ่ เพิ่นเป็นหยังบ่
โอเคจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮง
เดี๋ยว ต้มเอานั่น
พี่น้องแน่ คุณยายตื่นขึ้นมาก็ได้ปลาดุกนาเลย ปลาดุกนาก็ได้คุณยายดูสิ หันหน้ามาดู นั่นแน่ ปลาลงลีบ่ยาย
มาลงตรงมัน
อ๋อ ปลาลงตรง
พอได้จ้อยผู้ละเด็ดออกจะไปอันนี้โลด
ปลาดุกงามๆ นะแม่เนาะ
ไปต้มส้มสด
โอ้ ตายแล้วเด้อบัดนี้ งามแฮง
เอาบักขามใส่ลองมาใส่หน่อย
บักขามเฮานี่เด้ยาย บักขามส้มนี่เด้
มันมีหน่วยอยู่บ่
มี
แต่แล้วน้องดังไฟหรือบ่
ปิ้ง
ต้มยังไงยัง
อุ่นหน่อไม้ที่เมื่อวานนี่แหละ
เอาล่ะพี่น้อง ออนซอน ออนซอนปลา ทั้งปลาทั้งเห็ดนั่น แม่ตอมเก็บเห็ดอยู่หน้าบ้านเฮานี่ เห็ดปวก
โอ้ย เดี๋ยวอะไรก็หาอยู่หนึ่งวันเย็นของแม่ตอม
เอามันออกได้ เราได้แกงหนึ่งพุ่นได้ยาย โอเคจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
น้องนุ่นอันนั้น ดังใส่เตาหน่อยได้ น้องนุ่นสิต้มอันนั้น สิต้มอันปลากินก่อนสักพัก
ออกกำลังกาย ไปเบิ่งเพิ่นเก็บเห็ด นาน ไปป่า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง
เอาสิไปต้ม เอาดังเตาหน่อยไปต้มปลาก่อนนะ เอาทาน